สวัสดีค่ะ Alexander Farm นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Fuerte Fuerte เอ่อ Avocado นะคะ ภาษาอังกฤษก็บอกว่า Fuerte Fuerte บ้านเราก็เรียกว่า Forte นะคะ เขาบอกว่าลูกมันเหมือนลูกอะโวคาโดเหมือน pear shape คล้ายๆพิงเคอร์ตัน แต่ลูกจะใหญ่กว่าพิงเคอร์ตันและจะ taste จะอร่อยนะคะ ปลูกมาได้สามปีนะคะ แต่เขายังไม่ได้ให้ผลผลิตยังไม่ได้ออกดอกอะไรนะคะ แต่ต้นรู้สึกว่าจะใหญ่มาก ตอนนี้ก็ประมาณจะห้าเมตรแล้วนะคะ ก็ลองทดลองดูค่ะ แต่ใบเขาก็จะไม่หนาเหมือนเหมือนอะโวคาโดพันธุ์อื่นนะคะ คริสโตเฟอร์บอกเขาบอกว่าถ้าอากาศถ้ามีแสงแดดนะคะ ก็จะ sunburn ค่ะ แดดจะไหม้กิ่ง แล้วก็ต้องทาสีนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝนใบเขาก็จะเยอะหน่อย เรามาดูลำต้นของเขานะคะ ปลูกสามปีค่ะ แต่ยังไม่ได้ให้ดอกไม่ให้ผลผลิตอะไรนะคะ ดูลำต้นของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากนะคะ ดูกิ่งค่ะ ปีหน้าก็หวังว่าจะออกดอกนะคะ ดูต้นของเขานะคะ ต้นใหญ่และสูงมากเลยนะคะ ฟอร์เต้นี่ค่ะ บ้านเราก็เรียกฟอร์เต้ที่ Alexander Farm นะคะ จะมีทั้งหมดสามต้นค่ะ ต้นนี้จะใหญ่ที่สุดนะคะ สูงห้าเมตรนะคะ พันธุ์ฟอร์เต้นะคะ นี่ต้นที่สองค่ะ เอ่อ ที่ยังไม่ได้ตกแต่งกิ่งนะคะ ตัดกิ่งออกข้างใต้เนี้ยค่ะ เพราะว่า รอให้เก็บผลผลิตก่อนนะคะ แล้วถึงจะทำการตกแต่งกิ่งข้างใต้ออกค่ะ เขาบอกค่ะ เพื่อนที่ออสเตรเลียเป็นเว็บไซต์เขาแนะนำ get the first crop and then after you can prune the branch off เขาบอกอย่างนี้ค่ะ cocoon
So, mm. Like a silk.
อันนี้เราต้องเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็น worm นะคะ มาทำเป็น cocoon แล้วเดี๋ยวจะออกมาเป็นผีเสื้อแล้วเดี๋ยวจะ eat อะโวคาโดเรา ไม่รู้ว่าอะไร
Mm.
ไม่อยากจะฆ่ามันไปปล่อยกระสิโอเคนะคะ มาอัปเดตพันธุ์ฟอร์เต้นะคะ ให้ดูค่ะ Fuerte Tree นะคะ วันนี้ การเจริญเติบโตของเขาก็โอเคนะคะ เรามาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าเขาจะให้ผลผลิตเรา เยอะไหมจะติดลูกเยอะไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องรออีกต่อไปนะคะ แต่การเจริญเติบโต ดีมากเลยค่ะสำหรับฟันพันธุ์ฟอร์เต้นะคะ วันนี้นะคะ Alexander Farm ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบ Alexander Farm ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ